ครับ สวัสดีครับครูปองนะครับในช่อง SMS Music นะครับ อันนี้จะมาสอนเพลงในซีรีส์ของ 4 คอร์ดวนอีกแล้วนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าความจริงที่ไม่มีเธอนะครับ The Studio Project นะครับ ทีนี้เพลงนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่มีแค่ 4 คอร์ดวนไปอีกแล้วครับ แล้วไม่มีคอร์ดทาบด้วย ผมมาเปลี่ยนนะครับมีมันอยู่ใน Original มันอยู่ใน Key E นะ ผมมาเปลี่ยนให้มันอยู่ใน Key D แล้วก็หนีบ capo ใน fret ที่ 2 นะครับ จะเล่นกับ YouTube ได้เลยนะครับ capo fret 2นะ นี่ capo จำเป็นมาก คอร์ดที่ใช้ก็จะมีคอร์ด D นะครับ คอร์ด A คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด G 4 คอร์ดนี้แค่นั้นนะครับ เพลงมันก็จะใช้เป็นจังหวะแบบเหมือนล็อกล็อก เป็นเพลงที่เหมาะกับฝึก pattern นี้พอดีนะครับ อันนี้ผมใช้ตรงนี้นะครับสันนิ้วนี้ วางไว้ตรงนี้เลยครับ เป็นจะเรียกว่าสะพานสายเรียกว่า bridge หรืออะไรนี่แหละ เนี่ยตรงนี้นะ มาตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วผมก็ดีด เวลาเราดีดไปนะครับ เราจะได้ยินเสียง แต่ถ้าเรามาวางตรงกลางเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยบอดนะครับ ไม่มีเสียงเลย แต่ถ้าเราวางตรงนี้ มันจะเล่นเป็นการอุดสายนะครับ ทีนี้เราจะมีอุดอุดอุดปล่อยนะครับ อุดอุด ตัวที่เราเน้นนะครับ one and two and three and four and ตัวที่เราเน้นก็คือเราก็ปล่อยตัวนี้ออกมานะครับ ช้าๆเนาะ one and two and three and four ฝึกคอร์ดเดียวก่อนก็ได้นะครับ หรือ E minor ก็ได้นะครับ จากคอร์ดง่ายๆที่เราจับได้อยู่แล้วนะ แยกฝึกนะครับ มือซ้ายกับมือขวา พอเราจับคอร์ดได้คล่องเราค่อยมาฝึกมือขวานะครับ ตอนฝึกมือขวาเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ผมเซตความเร็วไว้ที่สักระดับหนึ่งเนาะ เพลงมันก็จะเร็วประมาณหนึ่ง อันนี้ประมาณ 70 นะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพนะ ช้าๆนะ one and two and three and four and one and two and three and four and one and two and three and ฝึก pattern one and two and ถ้านับนะครับ ถ้าไปบอกลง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 มันก็จะงงงใช่ไหมครับว่าอะไรว่ามีแต่ลงลงลง แต่ว่าให้จำเป็นเหมือนเสียงมันนะครับปามปับปับปามปับปับปามปับปาม นะครับ ครบหนึ่งรอบมันก็จะดีดอยู่ 8 ตัวนะครับ ทีนี้ในความเร็วของเพลงนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ 105 เลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมเริ่มฝึกเนี่ยแค่ 70 80 แล้วค่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ ลองเปลี่ยน metronome ไปจนถึงให้ได้ 100 เนาะ อันนี้คือความเร็วของ original ของเพลงเลยนะครับ105 นะครับ one and two three five A E minor ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงก็ได้นะ ลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับแต่ว่าอารมณ์เพลงเนี่ยมันจะเปลี่ยนเนาะเราจะรู้สึกว่าแบบเนี้ยเท่ๆแต่พอเป็นลงลงขึ้นเพลงนี้ก็จะแหววทันทีนะครับเดี๋ยวลองเล่นกับเพลงให้ดูว่ามันจะแบบหวานขึ้นมาเลยนะครับจากเพลงที่ดุๆเท่ๆเนาะโอเคทีนี้มาลองดูในเพลงกันเลยดีกว่านะครับอันนี้คือวิธีการฝึกไปละนะครับโอเคมาดูในเพลงกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้ไปสักช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นคอร์ดวนนะครับ
โลกมันเปลี่ยนไป ฉันก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปไหนฉันไม่มีคำตอบ รู้เป็นอะไร
หรือเราจะอุดทั้งหมดก็ได้นะครับ
ไหนไม่ถูกใจอะไรฉันสักอย่าง
อันนี้มีตัวเน้น
มันต้องนอนแต่ฉันยังไม่นอน ได้แต่นอนไม่รู้ว่าคิดอะไร
ถ้าดีธรรมดา
สมองมันไม่เดิน คิดมากเกิน
ก็ลงนะ
ฉันไม่เข้าใจตัวเองอยากจะหนี ไป ไกล ปลดปล่อยใจที่ยังไม่มีทางออก
ใช้ได้เหมือนกันนะครับ คือ pattern 4 pattern ยอดนิยมที่ผมบอกใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ จะดีเยอะๆก็ได้ คร่าวๆเนาะไปดูในคลิปที่ผมสอนไปด้วยนะครับ4 pattern ยอดนิยมเนาะเนี่ยเอามาใช้ได้นะครับเพลงนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยถ้าเราเปลี่ยน pattern เนาะ อยากจะให้เราแบบเราบอกแนวฟรุ้งฟริ้งน่ารักนะครับก็ดีดแบบธรรมดามันอาจจะเข้ากับเราก็ได้นะหรือถ้าแบบอยากแบบเฮ้ย เราอาจจะมีมุมดุๆเท่ๆเหมือนกันก็ pattern นี้นะครับหรือดีดเยอะๆกระจายกระจาย มีสอนไว้แล้วนะครับไปลองดูในคลิปอันนู้นเนาะที่เป็น4 pattern ยอดนิยมนะครับประมาณนี้นะครับลองฝึกดูนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับคอร์ดก็เป็นคอร์ดที่สำหรับเริ่มต้นนะครับอันนี้ก็อยู่ในซีรีส์ของเพลง4คอร์ดวนนะครับถ้าเจอเพลง4คอร์ดวนอันไหนลอง request เข้ามาได้นะครับจะรีบสอนทันทีเลยนะครับผมโอเคคลิปเดียวจบนะครับอันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ